ได้เรื่องคนหูจักก็ไปแกล้งบอกแกล้ง
เออมึงมาลาบอกแกล้งมึงไปลงเพจมึงบ่ได้กับกู
เออมาได้เลย
ได้
อันนี้มันเป็นลักหัวแล้วก็ตัดออกผู้จักสิตัดออกไปสางมันอยู่แต่พี่กับพี่พี่พี่
ตัดก็เป็นหยังไหมกูกูปลูก
อันนี้ว่ามึงโป๊กว่าตาจวงโป๊กอะไรนี่ก๊อกอันนี้นี่
กูนี่ปลูก
โอ้สาธุเทวดาเอ้ย
ตาจวงตายสามปีแล้วจะร้อยปีแล้ว
เออก็ร้อยปีมันมีไฟตัดมันมันก็อยู่ล่ะ
เฮ้ย
มันอยู่แต่พี่พี่อยู่แต่นอกพี่
มึงอย่าเว้าดินกูยุติพี่มึงเอาลงไป
เอาลักสนอดมาไปแจงเลยแล้วกูจะยับให้มึง
มึงอย่ามาเว้า
เอาสนอดมายับเลย
มึงหาแม่มึงยัง
โอ้ย
ลองได้หาสิแตกยัง
ได้ความรู้คนหูจักมดทีบอันนี้
เออ
เออ
ได้ความรู้อะไรมึงไงฮะ
คนหูจักมดทีบอันนี้
เออ
ให้คนหูจักว่าอยู่จะซื้อพายุพายุมันบ่เป็น
เดี๋ยวมันเป็นอย่างหัวมันหอกกับช้างแล้ววะ
อยู่พายุมันมันบ่เป็นแต่ละขมือแต่ละปีอันนั้น
แต่อันนี้กูมึงยังทางนี่วายมึงเป็นยังทางยัง
มันออกมากระถางค่ะมันออกอยู่ผุนกระถางเลย อันนี้มันบริยุตาผุนมันยุตานอกเพ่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 ยุตาพี่พี่พี่
มึงอย่าลง
พี่ ยุตาพี่
แจ้งมาด่ากูนี่
ยุตาพี่ก็ยังตัดเต็ก
ไม่ มันเป็นพิษไม่ไผ
มันยุตานอกไปแล้วก็ยังมาตัดมันนี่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  นี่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 ยุตาพี่
พี่น้องใส่แล้วไปปุ๊ก
ตาจวงโป๊กอันนี้ฮะตาจวงโป๊กอันนี้
ใช่แล้ว
เออ
ใช่แล้วนี่ฮะ
ตัดออกมาเสียมันอยากก็ตัดออกมาเสีย ตัดออกมาเสียมันอยากก็ได้ ตัดออกต้นขยาวนั่นก็กูโป๊กคือเขาออกค่ะ
อันนี้ก็ไม่เอาเนี่ยมันตะเหินมันหอก
ต้นน้อยๆอันนะต้นน้อยๆอันนั้น ต้นน้อยๆนะกูโป๊กหมดต้นน้อยๆอันนะ สู้อะไรสู้เขาเอาออกหมด เอากรมที่ดินมาโลดกูจะยับให้
กมหาตีนกูเนี่ยบอกมึงเอามานะกมหาตีนกูเนี่ยบอกมา
เออ โอ้ยเซิร์นเอาไปรถหนทางมึงเอาไปไหนอัน กูไม่อึดมองอยู่ คณะมึงเอาหนทางไปไหนดอก สาธุเทวดายังจะเห็นกูไม่ได้เอาอย่างดอก มึงอยากได้มึงเอาไปรถหนทางอะมึงแกล้งหัน เทวดาเพิ่นยังสิลงโทษเทวดาเพิ่น คนมาลงโทษบ่ได้เทวดายังสิลงโทษ ลักหัวเนี่ยก็สุกมาจนเซนี่ เออมึงพาบังเทวดาบ่ละโบ เทวดายังสิเห็น กูตายกูบ่ได้ไปน้ำดอก สาธุให้มันคืนมากูรถ คะแนนเป็นความจริงกูรับหมด การตัวใดบ่จริงแล้วมึงตกไปอยู่กับมึงหมด คันโมเมนต์สูเอ็ดสูมันเดือดร้อนเอ็ดพี่ช้าง สูจะเดือดร้อนไหม เขาจะเว้าก็ไปเขาเว้าคันโมเมนต์เจ้าของเอ็ดแล้วก็เสยตุ้ยอยู่ แต่ละเถือกูไม่เว้าก็สู่ก้อนเด้อมีแต่สู่เด้อมาหากูก้อน กูไม่ได้เว้าอย่างดอกกูเว้าซื่อๆกูเว้าผู้เดียวกูนี่มันเดือดร้อนได้ยังไงนะกูเว้าอยู่เงินกู กูเว้าอยู่เงินกูได้กูไม่เว้าอยู่เงินมึงได้ เออแล้วมึงมาเดือดร้อนยังกูเว้าอยู่เงินกู กูอยากด่าหมาซี่แม่ไปกระซ้ำกูกว่าป้ากูได้ด่ากูไม่เอาป้ากูมาด่าหรอวะ กูอยากด่าหมาตัวแรกกระซ้ำกูกว่า เออให้มันลงรถ